ทางด้านกายภาพนะครับ เรื่องสิ่งแวดล้อม ด้านวิศวกรรมนะฮะ เศรษฐกิจสังคมนะครับ แล้วก็มีการสำรวจเพิ่มเติมนะฮะ สำรวจทางด้านอาจจะเป็นภูมิประเทศ สำรวจแผนที่นะครับ สำรวจเรื่องของปฐพีนะฮะ สำรวจเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับ แล้วก็สำรวจเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆ ป่าไม้สัตว์ป่าอะไรต่างๆนะฮะ ที่อาจจะถูกกระทบนะครับ ถัดไปเราก็จะมาศึกษาเมื่อรวบรวมข้อมูลเราก็มาทำการศึกษาวิเคราะห์ในเชิงวิชาการ ก็ในแต่ละด้านนะฮะจะมีอะไรบ้าง แล้วก็มาทำ เอ่อเรื่องของการศึกษาการ กำหนดลักษณะโครงการขนาดโครงการเนี่ยเราจะใช้ เครื่องมือก็คือแบบจำลองนะครับ แบบจำลองทางคณิตศาสตร์เรื่องเกี่ยวกับสมดุลน้ำนะครับ ว่าเราต้องการน้ำเท่าไหร่ เรามีน้ำต้นทุนเท่าไหร่จากแหล่งแหล่งใดๆเนี่ยให้มันมีความสมดุล แล้วก็เราใช้แบบจำลองนี้เป็นการกำหนดขนาดของโครงการนะครับ แล้วเราอีกอันหนึ่งเราก็จะมาทำเรื่องของการ แบบจำลองอีกตัวหนึ่งต้นอันเนี้ยแบบจำลองน้ำท่วมนะฮะก็จะใช้เรื่องของแบบจำลองมาช่วยดูว่าถ้าเรามีโครงการแล้วจะช่วยโครงการจะช่วยพื้นที่น้ำท่วมของทาง พระสะทึงได้อย่างไร แล้วก็จะมีผลกระทบต่อ สียัดอย่างไรไหมนะฮะในเรื่องของท้ายน้ำนะครับ อันนี้ก็จะมาใช้แบบจำลองเป็นตัวช่วยในการที่จะอธิบายนะครับ แล้วก็หาหาผลออกมาว่า ได้ผลอย่างไรนะครับ มาออกแบบได้กำหนดขนาดต่างๆ เราก็จะทำออกแบบประเมินราคา แล้วก็มาศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ เราได้ทางเลือกมาอีกทีหนึ่งนะครับพอได้ผลกระทบเราก็ออกแบบศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ทำเรื่องการประชาสัมพันธ์มีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็มาดูเรื่องของเศรษฐศาสตร์ความคุ้มทุนของโครงการ แล้วก็โครงการใดที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมขั้นตอน